โอ้ด้านในยังโอเคนะเพื่อนๆดู สุดยอดมาก <laughs> ยาวใหญ่สวยปุดกระปิด กระปุดกระปิดมาอีกแล้วโอ้ยลดโลกร้อนเนาะนี่ค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามารียูสวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะระที่ปลูกด้วยน้ำระบบอะควาโปนิกเนาะแม่ช่วยผสมเกสรไปก่อนหน้าสักประมาณ 3-4 อาทิตย์ก่อนหน้าเนาะผลผลิตมาแบบนี้เราก็มาดูกันว่าวันนี้จะได้พอค่ากะปิน้ำปลาปลาร้ามาช่วยพี่ไมเคิลไหมท้ายคลิปเดี๋ยวไปเก็บบวบฝรั่งเนาะมาดูกันว่าแม่เก็บได้นานข้ามปีแม่ทำยังไง ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แขมรอินเตอร์ไว้ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเก็บมะระแล้วก็แม่เก็บเสร็จก็คือจะค่อยๆทยอยเลาะใบออกเพราะว่าถ้าเขารกมากเขาจะไม่ติดลูกให้ในล็อตถัดไปเนาะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะออกค่ะชรึบไปชรึบด้านบน อันนี้ มาเราดูกันเนาะว่าวันนี้จะได้เยอะไหมพี่ไมเคิลกำลังทำประตูที่จะต่อเติม greenhouse ให้เพราะว่าอันนี้คือแบบ ขยายไปไหนไม่ได้คือรกมากตอนเนี้ย มีลูกไหนเก็บได้อีก ลูกน้อยอะไรเงี้ยเก็บออกไปเลยเนาะมันไม่โอกระปุดกระปิด กระปุดกระปิดมาอีกแล้ว ดูอันนี้โอไหม ชรึบ อันนี้ ยาวให้อยู่เนาะนี่ ลูกเล็กๆก็แม่ตัดออกไปเลยเพราะว่า ให้ลูกใหญ่เขาได้โตเนาะ เดี๋ยวแม่ตัดลูกนี้ไปด้วยเลยเพราะว่าเห็นไหมเขาสั้นๆป้อมๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้โอกาสลูกยาวเขาจะได้โตแล้วก็ วันนี้แม่น่าจะได้ตัดออกเยอะเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะโอแล้วแล้วก็ อันนี้โอเคแล้วล่ะ อันนี้พร้อมให้เราได้เก็บแล้วก็อันที่แบบเหลืองๆอะเยอะมากค่ะ มาอีกแล้วคือเผลอไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยเขาอะ มันไม่ได้กินอะถ้าใบมาเยอะอะสารอาหารไปที่ใบอย่างเดียวแล้วก็ลูกก็จะกลายเป็นลูกฝ่อแบบเนี้ยเดี๋ยวแม่ต้องรีบจัดการเลย มาเริ่มกันเลยวันนี้น่าจะตัดออกหลายลูกเลยนะ ชึบ อันนี้ เขาลายเริ่มใหญ่แล้วอะเนาะ ลายเขาอะเริ่มใหญ่แล้วคุณแม่ก็เลยตัดออกเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะ รื้อพวกใบออกเนาะ ต้องตัดออกเยอะมากวันนี้ โอ้อันนี้ใหญ่เพื่อน ชรึบ อันนี้ อันเนี้ยลายเริ่มใหญ่เนาะ อันนี้โอเค มะระของขแมร์ปลูกด้วยน้ำนะถ้าใครที่ยังไม่รู้อ่ะ อันนี้โอเคอยู่ โอ้มันแก่ก่อนอ่ะ มันไม่โตดูอันเนี้ยลูกเหลืองอ่ะ แม่ปลูกอยู่ประมาณ3สายพันธุ์นะ จะมีพันธุ์ป้อมพันธุ์ยาวแล้วก็พันธุ์แบบมะระขี้นกบ้านเราอันนี้มันไม่ค่อยยาวเนาะเห็นปะ น่าจะเป็นพันธุ์ป้อมนี่ค่ะ อย่างพวกแบบเนี้ยพยายามตัดออกเห็นไหมเขาเหลืองเขาไม่ติดลูกให้ อันพวกเนี้ยเหลือง ทีเนี้ยเราสังเกตดูเนาะถ้าลูกเหลืองหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นใบเยอะหรืออะไรงี้เห็นไหมหน้าที่เราคือต้องช่วยเลาะใบเนาะทำให้ต้นโล่งโปร่ง นี่แบบเนี้ยใช้ไม่ได้เนาะเก็บไว้เขาก็ไม่โตนะ อันนี้ก็เหลือง นี่เสียดายเนาะ ถ้าใครยังกินก็คือยังกินได้นะ สังเกตตูดเขาเริ่มเหลืองแสดงว่าเขาแก่แล้วเนาะไม่ต้องส่งให้ลูกค้าเนาะ มันจะสุกอยู่ในกล่องนะ อันนี้ก็เหลืองนะ เลาะใบออกใบรกเกินเขาก็จะเหลืองได้แบบนี้ขั้วเหลืองเนาะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฟากหนึ่งแบบนี้ไม่โอแล้วนะเสียดายเนาะดู อันนี้คือผลพวงจากการไม่ช่วยเลาะใบออกอันนี้ฟังอันนี้ยังใช้ได้อยู่ยังสวยให้เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกฟากหนึ่งกันค่ะ มาดูกันจะได้เยอะขนาดไหน <laughs> ไป ก็จะมีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยนะทุกคนนะ มาดูอีกฝั่งกันค่ะ อันนี้ อีก 3-4 วันน่าจะโอเคเนาะ เราจะไปเก็บด้านในกัน ข้างในรกมาก แล้วก็อันนี้แก่แล้วนะ แต่ว่าลูกเขาแบบเล็กๆแค่นั้น อย่างอันนี้ได้เวลาเก็บแล้ว ดูรอยแตก ดูลายของเขา ลายเขาจะใหญ่ ก็คือได้เวลาเก็บเนาะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้น่าจะได้เก็บ หลายลูกอยู่ โอ้ อันนี้ลูกใหญ่สวยมาก อันนี้ดู แล้วก็ ดู สวยงามมาก ลายเขา อันนี้คือปลูกด้วยน้ำ สีเขาจะไม่เข้มนะ ว้าว โอ้ อันนี้ลูกใหญ่มาก เพื่อนดู อันนี้ลูกใหญ่มาก สุดยอดมาก <laughs> ยาวใหญ่สวย อันนี้เหลืองไปแล้ว เสียดายเนาะ อันนี้ยังโอ ฝั่งนี้น่าจะได้โลหนึ่งเนาะ ไป กันเลย ไปกันค่ะ ให้พี่ไมเคิลช่วย เดี๋ยวเราจะไปชั่งมะระดูเนาะว่าวันนี้จะได้สักกี่โล แล้วก็ไปดูว่าขแมร์เก็บบวบฝรั่งยังไงให้ได้กินนานข้ามปี ไปกันเลยค่ะ มากันในครัวแล้ว เดี๋ยวแม่จะชั่งมะระให้ดูเนาะว่าวันนี้เราจะได้มะระสักกี่โล พอที่จะช่วยพี่ไมเคิล <laughs> หารค่าน้ำพริกน้ำปลาไหม สรุปมะระที่น่าจะขายได้ก็อยู่ที่ 2.6 โลเนาะแล้วก็นี่ค่ะ อันพวกนี้แล้วแต่เราว่าจะเอาไปทำอะไรนะ มาดูบวบฝรั่งกันต่อค่ะ เรามาดูบวบฝรั่งที่ใหญ่ที่สุดเพิ่งเอาไปล้างน้ำมาว่าลูกอันเนี้ยจะสักกิโลมาดูกัน 1.580 โล ลูกหนึ่งอันนี้ก็จะใหญ่รองลงมานะแล้วก็ถามว่าทำไมขแมถึงไม่ขายเพราะว่าตามห้างเขามีขายแล้วก็คนไทยในช่วงหน้าร้อนคือเขาปลูกผักทานเองนะ จัดเก็บบวบฝรั่งยังไงให้อยู่ได้นานข้ามปีมาดูกันค่ะเดี๋ยวจะลองหั่นบวบฝรั่งใหญ่ๆให้เพื่อนดูนะว่าลูกใหญ่ๆแบบนี้ข้างในเริ่มเป็นเมล็ดที่แบบแข็งแล้วหรือยัง มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นครัวชั่วคราวนะ โอ้ ด้านในยังโอเคนะเพื่อนดู เมล็ดยังไม่แข็งนะก็คือยังกินได้เลยอ่ะ ด้านในยังโออยู่นะ เรามาดูลูกอื่นด้วยสำหรับลูกสวยๆอะไรเงี้ยรอดูเมนูนะเพราะว่าแม่ทำเมนูไข่เจียวบวบฝรั่งไปแล้วนะมาดูลูกนี้กัน ว้าวไหม ด้านในเมล็ดยังไม่แข็งนะยังโอมากๆเนาะทีนี้ มาดูกันว่าแม่เนาะ จัดเก็บบวบฝรั่งยังไงให้อยู่ได้นานข้ามปีก็ง่ายๆเลยพาไปค่ะ นึกเมนูก่อนเนาะว่าเราจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรดูด้านในของเขาด้านในมันก็ยังโออยู่นะคือเมล็ดก็ไม่ได้แข็งหรืออะไรนู่นนี่นั่นทีนี้เนาะแม่คือนึกเมนูก่อนว่าแม่จะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรจะทำเป็นใส่แกงหรือจะเอาไปผัดนู่นนี่นั่นถ้าผัดเนาะก็จะหั่นบางหน่อยทีนี้ถ้าใส่แกงก็ชิ้นก็จะใหญ่นิดนึงหนานิดนึง แล้วก็อันนี้จะเอาใส่แกงเนาะ ก็จะหนานิดนึง เวลาต้มไปเนาะ เอาความหนาประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาแช่แข็งนะ วันนี้มีถุงลดโลกร้อนมาแนะนำให้เพื่อนๆด้วยเนาะอันนี้จะเป็นถุงซิลิโคนสำหรับเป็น Ziploc bag ก็คือสำหรับตู้แช่แข็งนั่นเองก็จะ ทนอุณหภูมิเนาะ70 องศาได้นะแล้วก็สำหรับใส่อาหารโดยเฉพาะเผื่อใครที่แบบอยากช่วยลดโลกร้อนเนาะนี่ค่ะอันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามา reuse ใส่ ใช้ใหม่ได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเป็นพวกแบบนี้บางทีเราขี้เกียจล้างโน่นนี่นั่นก็จะมีเหมือนกันเนาะแต่อันนี้แม่ก็กะจะเอามาใช้เวียนใช้นั่นเอง แล้วก็เก็บผักไปเลยค่ะ อันนี้สำหรับใส่แกงเนาะต้มปลาแกงปลาแกงอ่อมอะไรอย่างนี้แม่จะหั่น หนานิดนึง ประมาณนี้ถุงซิลิโคนที่จะมารีวิวให้ดูเนาะก็จะเป็นแบบนี้เขาจะมีหลากหลายขนาดเนาะนี่ แล้วก็หลากหลายสีด้วย อันนี้จะเป็นถุงเฉพาะสำหรับ ใส่อาหารโดยเฉพาะนะ แล้วก็เนี้ยค่ะ เราสามารถแช่เนื้อสัตว์แช่ผลไม้นู่นนี่นั่นเนาะแล้วแต่วัตถุประสงค์ว่าเราจะใส่อะไรเนาะทนอุณหภูมิ 70 องศานะ แล้วก็เหมาะสำหรับพืชผักใส่ตู้เย็นได้ ใส่พวกเสื้อผ้าอะไรนี้ก็ยังได้นะ แต่ไม่แนะนำให้เอาเข้าไมโครเวฟเนาะ อันนี้สามารถเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ reuse ได้นะ นี่เลย ยังนิ่มอยู่นะ ยังไม่ได้แกะ Ziploc bag ชึบไม่หมดนะคะ ในกระมังยังมีได้อีกแอบส่องตู้เย็นแขมรว่าเก็บอะไรไปแล้วบ้างมาดูกัน ด้านในมาดูกันว่าปีนี้ขะแมร์เก็บอะไรไปแล้วบ้างอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะ ถั่วฝักยาว มีกุ้งขึ้นมาด้วย <laughs> มอริสันแล้วก็นี่เลยบวบฝรั่งของเรานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จัดใส่ลงไปเลย แม่ค่อยๆเก็บไปเนาะเพราะว่ามันเยอะอยู่ พวกมะระที่กินไม่ทันของปีที่แล้วก็อยู่ข้างล่าง แบล็คเบอรี่ของปีที่ผ่านมาเนาะโอ้ดูสตรอเบอรี่อีก ได้เนาะถ้าเรามีตู้แช่แข็งก็จะสบายนิดหนึ่งนะ มาปิดตู้เลยค่ะ มะระล็อตนี้รอส่งออกวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง แล้วก็บวบฝรั่ง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็รอดูเมนูที่อักแม่จะเอามาฝากเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วย ไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ